เอาละครับเราก็มาอยู่ที่คุกกันเหมือนเดิมนะครับ แต่ผมก็โดนยิงแล้วเรียบร้อยครับ ถ้าถึงครับเราให้ต่อยครับแล้วก็ยิงทิ้งครับ ยิงดิ ยิง นั่นแหละตายไปหนึ่งครับ แล้วก็หล่อยครับ ปอกเด้งครับแหม แน่นอนครับแน่นอน หลบครับดิจิตอลหลบหลบหลบ อยู่ในปาร์ตี้ก็ยังจะไฟ โอ้ยร้อนจุงเบยร้อนร้อนโอ้ยร้อน โอ้ยร้อนร้อนร้อน มาครับมา แปะ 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 ตาย เยี่ยมเกิด มาครับมา ยิง ระเบิดไปดิ จะดีไปไหนไอ้สัตว์ ไปไหนนั่นแหละตาย จ้าเอ๋ กระสุนเหมือเทสัตว์ ลอย อีกคนนึง ไปไหนแล้วเนี่ยเอาไปไหนอะ โอ้ยร้อนอีกแล้วร้อนร้อน โอ้ยร้อนเว้ยร้อนไอสัตว์ร้อนไอสัตว์เผาหนาเนี่ยเอาไอสัตว์ เล่นอย่างนี้เลยนะ มึงมาไอสัตว์มึงมา มึงมา เปี้ยงโดนไหมโดนตัวเองตายอีกLet's go ครับ เปี้ยง ไอสัตว์ ก๊อปปี้ผิดครับ โอ้ยร้อนอีกแล้วอย่าเพิ่งเด็กกูก๊อปก่อน เอ้ยนี่ไอ้สัตว์ ยิง ตาย โดนอัด ตูด ตายดิ ตาย เฮดช็อต ตัวสไนยิงครับ go ไป โดนโดนโดนช่างแม่งไอ้สัตว์ ยิงไม่เข้า แปะ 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 ตายกูตายด้วย มึงมาสัตว์ ไม่ได้แดกไอสัตว์จะดักกู แป้งแป้งแป้ง ตายอีกแล้ว เทพทูเทพทู แป้ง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  ไม่จบไง ถอยถอย หนี โอเคไม่มีใครตามมานะครับเราจะมีสไนซุ่มนะครับ เปี้ยง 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 เปี้ยงโอ้เดินเร็วอ่ะ เปี้ยงเปี้ยงไม่ตายอีก เปี้ยงเปี้ยง มาตามถึงที่เลยนะมึง ว่าไงครับ ไปสัตว์ ไอ้เหี้ยนี่เหรอไอ้สัตว์ตากกูอ้าวชักว่าวอีกไอ้สัตว์ โอ้ย ถึงงี้ลักหนาเนี่ยสัตว์อย่างเงี้ยน ก็ไปไป ไอ้สัตว์เออตายไปดิ หนีดิสัตว์หนีดิ หนีดิสัตว์ติดติด ยิงใครไหนสัตว์ มันยิงมึงแล้วไอ้สัตว์ยิงก็ไม่โดน ตายดิ ไม่ได้คิวอีกแล้ว ไอ้สัตว์ไอ้เอ้านั่นไงโดนลุม ไป โดนหลอยซะ ตายตาย ยายแม่งซ่าว่ะไอ้สัตว์ ยายเปล่าวะ ไม่เคยยิงไม่ตายฮะ สายสัตว์ระเบิดซะ ตบเกียนแตก เปี้ยง เปี้ยง บ้านไง โดนหลอยอีก ใส่ชื่อแป๊บนึงครับ ทำอะไรครับคุณยายใจเย็นสิ หลบได้หลบได้นี่ หลอยไก่ ตายดิ ตบเกียนแตกไงล่ะสัตว์ หลบหลบนี่นี่หลบได้หลบได้ นี่เมื่อไรเลยตั้งหนาเนี่ยฮะ พอครับจบคลิปจบคลิป